สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับครัวคนอ้วนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำเมนูง่ายๆกันอีกเช่นเคยค่ะ เมนูวันนี้ไม่ยากและทำง่ายมากๆค่ะ ไปลงมือทำกันเลย ก่อนอื่นก็เช่นเคยนะคะ ใส่น้ำมันลงไป และใส่เครื่องแกงตามลงไปผัดค่ะ วันนี้เครื่องแกงของเราก็จะประกอบด้วยพริกสด กระเทียม หัวหอม ตำรวมกัน แบบหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก จากนั้นเมื่อเครื่องแกงหอมฉุนแล้วก็ใส่เครื่องในไก่หั่นลงไปได้เลยค่ะ เครื่องในวันนี้ที่เราใช้ก็มีตับ กึ๋น และก็หัวใจนะคะ หัวใจนี้เราก็จะผ่าครึ่งนะคะ เพื่อให้มันสุกแบบทั่วถึง ตับก็จะหั่นแบบพอดีคำ กึ๋นนี้จะต้องหั่นเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเหนียวค่ะ ไม่ต้องรอให้เครื่องในสุกเรามาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงรสลงไป น้ำตาล ขาดไม่ได้เลยค่ะ ซอสฝาเขียวเพิ่มความหอม และใส่ซีอิ๊วดำแต่งสีนิดนึงค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ ตัวเครื่องในไก่เนี่ยเราผัดไปสักพักนะคะ ก็จะมีน้ำออกมา เราก็ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะผัดแบบแห้งๆค่ะ เมื่อน้ำของเครื่องในไก่เนี่ยเขาออกมา เราก็จะใส่สมุนไพรลงไปอย่างแรกคือข่าค่ะ ตะไคร้ซอย ไม่มีอัตราส่วนนะคะ แล้วแต่เราจะชอบ ในคลิปที่ใช้ก็คือ สอง ต้นนะคะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รอน้ำแห้งเนาะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ น้ำผัดของเราก็เริ่มงวดแห้งแล้วนะคะ จากนั้นใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้ละค่ะ ไก่ผัดสมุนไพรวันนี้ง่ายไหมคะเพื่อนๆ ลองไปทำกินกันดูนะคะ รสชาติเป็นยังไงกลับมารีวิวให้ฟังด้วยนะคะ